โอ๊ยพี่ฟิล์มเมื่อไหร่จะนอนสักทีเนี่ยนี่ก็ร้องตั้งแต่เมื่อวานแล้ววะเนี่ย โอ๊ยง่วงแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะได้นอนสักทีเนี่ยหยุดแล้วหยุด ไม่หยุดทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย ขวดนม ร้องอย่างนี้ดูส่งน่าจะหิวนมกินนมไหม กินนมไหม อุ้ย
จะกินมาม่า
อะไรนะ
กินมาม่า
จะกินมาม่า โอ้โห เป็นเด็กตัวเท่านี้ร้องกินมาม่าแล้วเหรอเนี่ย โอ๊ยไม่ได้กินไม่ได้
กินมาม่า
ไม่ได้กินไม่ได้เป็นเด็กอยู่เนี่ย
มาม่า จะกินจะกิ
ตายแล้ว ถ้าวันนี้นะ
น
เราไม่ให้กินมาม่าดูทรงน่าจะดิ้นทั้งคืนเลยอะเนี่ยอ่ะหยุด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 ไปเดี๋ยวพาไปกินมาม่า
ไปทำให้หน่อย
กินไหม ไปด้วยกันไปไปด้วยกัน
โอ้ยเดินไม่
ไปทำด้วยกันไงจะกินก็ไปทำด้วยกัน
เดินไม่เป็น
หัดเดินหัดเดินจับมือเดินนะจับมือเดิน ลุกลุกหนึ่งสองสาม เด็กคนนี้ทำไมน่ากลัวอย่างนี้เนี่ยโอ๊ยไปไหนแล้วรีบตามไปดูดีกว่า อ้าวนั่งก่อนรอกันนะเดี๋ยวไปเอามาม่ามาให้ วันๆก็เอาแต่ร้องอย่างเดียวหยุดร้องบ้างสิ มาแล้วมาม่า
กินมาม่า
อยากกินเหรอมามาเดี๋ยวป้อน
กินเอง
เดี๋ยวป้อน
กินเอง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอขอชิมก่อนว่ารสชาติมันได้ไหม ขอชิมก่อนเอาให้กินมาเลย โอ้โหดูทรงนี่น่าจะอยากกินมาม่าจริงๆนะเนี่ยกินให้หมดเลย กินไม่ใช่เล่น โอ้โห ทำไมกินเลอะขนาดนี้เนี่ย เราก็ต้อง ไม่ ไม่กิน โอ๊ย ปล่อยให้กินไปก่อนละกัน เข้าห้องน้ำกันนะ ไปล้างหน้าล้างตาซะหน่อยผมมาโดนหน้าเต็มไปหมดแล้วเนี่ย อืม โอ้ยเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วดูสิพี่ฟิล์มเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย นี่พี่ฟิล์มกินเลอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ เห็นแล้วจะเป็นลมโอ้ยไม่ได้แล้วต้องเข้าไปห้ามแล้วเนี่ย โอ้ยพี่ฟิล์ม หยุด นี่มันของกินไม่ใช่ของเล่น โอ้แล้วดูสิเนี่ยหกเต็มไปหมดเลยอะ เราต้องมาเก็บคุณ พี่ฟิล์ม ของกินไม่ใช่ของเล่น พี่ฟิล์มไปอาบน้ำพอแล้ว พอแล้ว โหเพื่อนๆดูสิของกินพี่ฟิล์มก็ไม่ยอมกินน่ะดูสิเอามาเล่นเต็มโต๊ะไปหมดเลยเนี่ยเพื่อนๆนะคะของกินเนี่ยมีไว้กินนะคะทุกคนไม่ใช่เอามาเล่นแบบนี้นะ ก็ว่าเดี๋ยวโฟกัสตามไปดูพี่ฟิล์มก่อนดีกว่า ไปเลยไปเลย อาบน้ำลงเลย มันร้อนนะวะ โอ้ยอย่าเล่นเลยโอ๊ย อย่า อย่าเล่นแบบนี้สิ เดี๋ยวก็จมน้ำหรอกเราอะไรเนี่ยโหดูสิพื้นเปียกหมดเลยเนี่ย น้ำเต็มพื้นไปหมดเลยเนี่ยโอ้ยทำยังไงดีเนี่ยโหนี่มัวแต่เล่นสนุกอยู่ได้นี่พี่ฟิล์มหยุดเล่นก่อนนี่ให้มาอาบน้ำมาเนี่ยไม่ให้มาเล่นน้ำเนี่ยงั้นมาสระผมกันมาพี่ฟิล์ม ทำไมเด็กเลี้ยงยากขนาดนี้เนี่ย อาบน้ำสระผมเสร็จแล้วขึ้นขึ้น
จะเล่นน้ำ
จะเล่นน้ำจะเล่นอะไรมันไม่มีอะไรให้เล่นแล้ว
แล้วก็ดูโฟกัสแอนด์ฟิล์มด้วย อยากเล่นเป็ดอะเป็ดอะ
อยากเล่นเป็ดโอ้ไม่มีหรอกเป็ดอะ
เป็ดอาบน้ำในคลองตาต้องแลมองในคลองหอยปลาปูอะ
โอ้ยไม่มีหรอกเป็ดอะ จะเล่นเป็ดใช่ไหม
เออ
อ่าได้ได้งั้นรอแป๊บนึง
เล่นเป็ด โอ้
มาแล้ว
โห
ไม่มีหรอกนะเป็ดมีนี่
เป็ด
ไก่โอ๊ก
ไก่อ่ะเอาเป็ด
มีไก่ให้เล่นก็เล่นไก่ไปก่อนละกันนะ
เอาเป็ดอ่ะ โอ้ย โอ้ย
โอ้ยนี่เมื่อไหร่พี่ฟิล์มจะกลับมาเป็นผู้ใหญ่สักทีเนี่ยถ้าพี่ฟิล์มอยู่ในร่างเด็กแบบนี้นานเกินไปนะเราต้องแย่แน่ๆเลยอะนี่แค่ผ่านมาสองวันเองอะเนี่ยโอ้ยเมื่อไหร่จะกลับมาเป็นผู้ใหญ่สักที อ่ะงั้นพี่ฟิล์มรออยู่นี่กันนะเดี๋ยวโฟกัสไปเอาผ้าเช็ดตัวมาก่อนนะ
โอ้ อี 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 อาร์ เอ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 โอ้ครับ
มาแล้วพี่ฟิล์มเฮ้ยพี่ฟิล์มจมน้ำพี่ฟิล์มเฮ้ยขึ้นมา โอ๊ยตายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย แกทำอะไรเนี่ย เฮ้ย มีไก่อยู่
พี่ฟิล์ม
อย่าบอกนะว่า
พี่ฟิล์ม
แกต้มฟรีหมอเฮ้ย
ไม่ใช่
อะไรเนี่ย
พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มอยู่นี่ใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
พี่ฟิล์มก็กลับมาเป็นร่างเดิมสักทีอะ
ร่างเดิมอะไร
ก็พี่ฟิล์มมาสิเอาผ้าคลุมกาลเวลามาคลุมตัวเองอะเราดูสิเป็นไงล่ะกลายเป็นเด็กเลยเนี่ย
ผ้าคลุมกาลเวลาเหรอ เฮ้ยนี่ไงโอ้โห อย่างละกันเรื่องนี้เราดูให้จบไม่ได้เออ เอ้ยมันต้องอย่างนั้นลูกสู้เขามาเองเออ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าตอนที่เราหนาวเราก็เอาผ้านั้นมาคลุมอ่ะโอ้ยแต่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเหมือนฟิล์มจำอะไรได้นิดหน่อยเมื่อตอนที่ฟิล์มยังเด็กนู่นเลยอ่ะนานมากเลยเนี่ยเฮ้ย โอ้ย
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ่ะอ่ะไหนพี่ฟิล์มก็กลับมาแล้วโฟกัสก็ดีใจเลยเนี่ย
โอ้
คือว่าต้องเลี้ยงพี่ฟิล์มเป็นเด็กแบบนี้ตลอดไปเลยเนี่ย
เป็นเด็กเหรอ
อ่ะ ไป ไปจะตัวพี่ฟิล์มโฟกัสไปแล้วนะ
อ่ะ
ได้นอนสักที
นี่สงสัยที่ผ่านมาเราเป็นเด็กเราคงจะซนหน้าดูนะทุกคนเรานี่มันเฟี้ยวจริงๆนะซนแต่เด็กเนี่ยเฮ้ยโตมาก็เลยประมาณนี้แหละเฮ้ยถ้าเกิดเพื่อนๆมีน้องนะก็อย่าลืมช่วยพ่อช่วยแม่เลี้ยงน้องนะทุกคน สำหรับวันนี้ ไปละโอ้ย โอ้ย โหเปียกหมดเลยเนี่ยโอ้ย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน